สวัสดีครับ พบกับช็อตลูกหนังวันนี้มีข่าวว่าวงการฟุตบอลมาฝากครับ ลิเวอร์พูลต้องเผชิญกับปัญหาใหญ่ หลังจากฮาร์วีย์ เอลเลียตต์ มิดฟิลด์ดาวรุ่งของทีม ได้รับบาดเจ็บกระดูกเท้าแตก และต้องพักอย่างน้อย 6 สัปดาห์ มีรายงานว่าดาวเตะวัย 21 ปีต้องถอนตัวจากทีมชาติอังกฤษรุ่นอายุไม่เกิน 21 ปี หลังได้รับบาดเจ็บระหว่างซ้อม และต้องกลับมาตรวจร่างกายอย่างละเอียดที่ลิเวอร์พูล ล่าสุด พร จอย จากเดอะไทย ระบุว่าอาการบาดเจ็บของเอลเลียตมีความรุนแรงถึงขั้นกระดูกเท้าแตก ทำให้เขาต้องพักยาวไปจนถึงช่วงพักเบรกทีมชาติในเดือนตุลาคม 2024 และจะพลาดการลงสนามช่วยทีมในเกมสำคัญกับนอตติงแฮม ฟอเรสต์และการพบกับเอซีมิลานในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก รวมถึงเกมกับเชลซี ที่จะมาถึงในปลายเดือนตุลาคม แฟนบอลลิเวอร์พูลจะต้องรอการกลับมาของเอลเลียต ซึ่งคาดว่าเขาจะสามารถกลับมาลงสนามได้ในเกมที่ลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านต้อนรับเชลซีในวันที่ 20 ตุลาคม 2024 ไว้เจอกันในข่าวต่อไปสวัสดีครับ